จริงมันก็มาจากการผสมผสานระหว่างโลกที่เราเห็นกับสิ่งที่รู้สึกจากข้างใน ค่ะก็มาจาก ประสบการณ์ส่วนตัวการเดินทางหรือว่าการได้ไปดูงานศิลปะหรือว่าสถาปัตยกรรมต่างๆรวมทั้งงานเขียนต่างๆด้วยที่สุดท้ายแล้วมันหล่อหลอมออกมาเป็น passion แล้วก็ มาเป็นจินตนาการของเรา ค่ะแล้วเราก็อยากจะ ถ่ายทอดสิ่งนี้ออกมาเป็น ศิลปะในรูปแบบสถาปัตยกรรม เฟิร์นเชื่อว่าการทำสิ่งที่แตกต่างเป็นหัวใจสำคัญค่ะแล้วก็อยากให้ทุกสิ่งที่ทำออกมาเนี่ยสะท้อนความเป็นเราแล้วก็สะท้อนความจริงใจเพราะว่าเฟิร์นรู้สึกว่าสิ่งนี้มันสัมผัสผู้คนได้มากกว่า เฟิร์นเชื่อว่า hospitality เนี่ย can be an art form คือสำหรับเฟิร์นการทำโรงแรมหรือธุรกิจ hospitality ไม่ได้เป็นเพียงการให้บริการหรือให้ที่พักแต่เป็นเหมือนการสร้างงานศิลปะที่มีชีวิตเป็นการออกแบบประสบการณ์ค่ะตั้งแต่สถาปัตยกรรมการตกแต่งอาหารกลิ่นหรือเสียงไปจนถึงการบริการต่างๆทุกองค์ประกอบสามารถถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันแล้วก็แขกก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็สัมผัส ได้ด้วยตัวเอง เราออกแบบเนี่ยจริงๆแล้ว 80% ของที่นี่คือสวนแล้วก็สวนเป็นหัวใจสำคัญของโรงแรม สิ่งที่เราประทับใจก็คือสวนดึงดูดผีเสื้อนกและก็แมลงสายพันธุ์ต่างๆให้เข้ามาอยู่ที่นี่ แล้วเราก็ภูมิใจที่เราได้อนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้ ในโลกที่ทุกอย่างเคลื่อนไหวเร็วเหมือนทุกวันนี้นะคะก็คือเฟิร์นอยากให้ผู้คนได้ slow down แล้วก็กลับมา feel มากขึ้นกลับมาใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วก็อยากเห็นการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆที่จริงใจแล้วก็ออกมาจากใจจริงแล้วก็หวังว่าที่นี่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนได้สร้างบางสิ่งจากหัวใจแล้วก็จิตวิญญาณของตัวเองค่ะ